บริษัทวิกซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนห้างค้าปลีกในกลุ่ม BJC จับมือพันธมิตรคู่ค้าผลิตภัณฑ์นมพร้อมดื่มชั้นนำ26แบรนด์เดินหน้าสานต่อแคมเปญต้อนรับวันดื่มนมโลกหรือ World Milk Day จัดงาน World Milk Day วันดื่มนมโลกอ t วิกซีปีที่9ภายใต้คอนเซ็ปต์วิกซีสนับสนุนให้คนไทยมีสุขภาพดียกทับนมพร้อมดื่มสนับสนุนให้ลูกค้าได้ดื่มนมที่ดีมีคุณภาพในปริมาณที่เหมาะสมต่อวัน เือเสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมทั้งร่วมกันสต่งต่อน,นมให้แก่ชุมชนเด็กไทยเพื่อเสริมสร้างการเติบโต,ตและมีพัฒนาการที่ครบถ้วนสมวัยพร้อมจัดโปรโมชั่นส่วนลดสูงสุด20%โดยหวางเป้ากระตุ้นยอดขาย250ล้านบาทเติบโต25%และบริเวณล,ลานกิจกรรมชั้น2วิก4ส,สาขาสะพานควายก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะเรื่อง สุขภาพคนไทยสําคัญโดยเฉพาะเรื่องของการทํำยังไงให้คนไทยมีสุขภาพดีง้นกิจกรรมเวิร์มิวเดย์ก็จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะซึ่งถูกกําหนดโดยชารประชาชาติให้วันที่หนึ่งมิถุนาเป็นวันที่วันดื่มนาโลคนะครับดังนั้นการร่วมมือร่วมแรงไม่ว่าจะเป็นภาครัฐนะฮะภาคเอกชนหรือภาคเครือข่ายอื่นๆก็มีความสําคัญไม่ว่าจะกระตุ้นในรูปแบบไหนเพราะเรารู้อยู่แล้วว่า นมนี่มีประโยชน์แล้วก็มีประโยชน์ทุกกลุ่มวัยดังนั้นในวันนี้เนี่ยที่เป็นกิจกรรมที่เบียงฮางบิ๊กซีได้จัดก็คิดว่าเป็นกิจกรรมอีกอันหนึน่งที่จะกระตุ้นให้คนไทยนะฮะทุกภาคส่วนได้เห็นกิจกรรมนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นให้คนไทยดื่มนมมากขึ้นเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะก็ต้องขอบพระคุณท่านแพทย์สักดานะคะที่ได้มาเป็น ผู้ใหญ่แล้วก็เป็นประธานเปิดงานในครั้งนี้ค่ะซึ่งก็เป็นงานสําคัญของเราอีกปีหนึ่งนะคะเป็นปีที่9ต่อเนื่องกันค่ะพวกเราก็ร่วมกับผู้ผลิตแบรนด์ชั้นนำทุกประเทศนะคะ26แบรนด์ด้วยกันค่ะได้ร่วมกันสนับสนุนจัดโปรโมชั่นที่ดีๆให้กับคณะลูกค้าโดยมีการกิจกรรมต่างๆที่สามารถร่วม เหมือนถ้าซื้อนม1ลังก็จะสเสมือนร่วมบริจาค1กล่องนะคะให้กับโรงเรียนที่ธุรกันดารยากไร้หรือการที่จะมีโปรโมชั่นเช่นถ้าในไฮเปอร์มาร์เก็ตสาขาใหญ่อะคะ4 0่400บาทก็จะได้ลด40บาทถ้า800บาทก็จะได้ลด90บาทค่ะหรือว่าถ้าทางสาขามินิถ้าซื้อ150ก็จะลด15บาทหรือถ้า79บาทก็จะได้เสริมชบ9บาทค่ะก็เป็นากิจกรรโปรโมชั่นต่างๆนะคะรวมถึงการร่วม บริจาคทังอีจากลูกค้าบิ๊กพอยต์หนึบาทก็จะเป็นทุนการศึกษา20บาทค่ะทั้งหมดนมเนี่ยเราคาดการประมาณว่าเราน่าจะได้ยอดนมบริจาคหรือว่ายอดนมที่จะสามารถส่งถึงเด็กๆในเมืองไทยนะคะได้เพิ่มขึ้นยอดยอดในบิ๊กซีเองก็จะน่าจะต้องเพิ่มขึ้น25%เป็นเป็นการผลักดันให้นมได้ไปสู่ผู้บริโภคค่ะ แล้วนมบริจาค150,000กล่องก็จะไปสู่โรงเรียน143แห่ง33จังหวัดทั่วประเทศค่ะซึ่งก็เป็นความตั้งใจที่พวกเราทั้งร่วมกับผู้ผลิตนะคะร่วมสนับสนุนให้เราได้มีแรงบันดาลใจแล้วก็แรงกระตุ้นให้ได้เข้าถึงนมแล้วก็ให้ได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ การบริภคนมว่ามีคุณประโยชน์ต่อร่างกายอาจจะมีความเชื่ออื่นๆมาก่อนเช่นเราเป็นคนเอเชียนะคะการดื่มนมเข้ากับแค่ไหนแต่ก็ได้ปรึกษาท่านในแพทย์นะะั้นแมบอกว่าจริงก็ไม่จริงนะคะเพราะว่าสําหรับทุกคนนี่แล้วแต่ตัวบุคคลน,นะคะแล้วนมยังไงแล้วก็เป็นสารอาหารที่สําคัญแล้วก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากเพื่อจะเสริมส่งต่างๆให้เด็กๆแล้วก็ผู้บริโภคทุกวัยทุกช่วงไวัยได้เลยค่ะอันนี้ ในวิกซีสะพานควายก็ทําเป็นร่วมรุ้นชิงโชคค่ะซึ่งก็แต่ถ้าในวิกซีทุกสาขาก็จะเป็นโปรโมชั่นด้านส่วนลดแล้วก็ด้านโปรโมชั่นนมซื้อแถมต่างๆตลอดทุกๆสาขาทั่วประเทศค่ะ กิจกรรมในการทำโปรโมทสำหรับทางสะพันควายก็อยู่ในอีก2วันนี้เชิญชวนให้ท่านท่านลูกค้านะคะได้มาร่วมช็อปแล้วก็มาร่วมสนุกแล้วก็ได้รับรางวัลน่ะก็จะมีทั้งบัญชกเฟต์์เชอร์ต่างๆของทางบิ๊กซีทั้งทั้ง1 0 0 0บาทหรือ500บาท30รางวัลต่างๆก็จะเป็นลุ้นชิงโชคนะคะแต่ถ้าในด้านของการลดส่วนลดต่างๆในทุกๆสาขาก็จะยังมีจัดต่อเนื่องไปค่ะผมคิดว่าใจ ความรู้มีนะคะความเข้าใจผมว่ามีมากขึ้นเรื่อยๆถ้าสังเกตดูการดื่มนมในประเทศไทยก็มีปริมาณมากขึ้นแต่ถ้าเทียบกับประเทศอื่นก็ยังน้อยอยู่น,น้อยกว่าประมาณ6เท่างนั้นในภาพรวมของกระทรวงสาธารณสุขเองก็ต้อง,ต,งตั้งเป้าว่าให้คนไทยดื่มนมมากขึ้นนะครับจริงๆก็จะมีตัวเลขอยู่นะครับเฉลีย่ยอยู่ที่ประมาณ21.5ลิตรต่อคนต่อปีกนะ็ตั้งเป้าว่าในอีก3ปีข้างหน้าก็จะกระตุ้นให้คนไทยดื่มนมเป็น25ลิตรต่อคนต่อปี ซึ่งการดื่มนมที่มากขึ้นก็จะทําให้สุขภาพคนไทยแข็งแรงขึ้นในส่วนของเรื่องของอาหารที่ที่เราจะเสริมเติมเข้าไปขอบคุณครับ